ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน ในช่วงนี้ก็มีกองทุนเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมเทรด DTrader แล้วก็ DXtrade เดี๋ยววันนี้มาลองดูว่าหน้าตาโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไง เริ่มแรกเราก็เข้ามาที่ ดี เอ็กซ์ ดอท เทรด แต่สำหรับใครยังไม่มีบัญชีก็เข้ามาที่หน้าเว็บครับ กดมาที่ Request a Demo เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีให้กรอกรายละเอียด หลังจากที่กรอกข้อมูลครบแล้ว ก็จะพาเรามาหน้านี้ครับ ก็จะมีแจ้ง User กับ Password ก็สามารถเลือกเทรดได้ที่เว็บแพลตฟอร์ม หรือว่าจะดาวน์โหลดผ่านแอปก็ได้ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บก็จะให้กรอก User กับ Password ก็สำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น list ว่าเราสามารถเทรดตัวไหนได้บ้าง แล้วด้านขวาก็จะมีปุ่ม Buy Sell แต่เราก็สามารถกดปุ่ม Buy Sell จากด้านนี้ได้ครับ ตัวอย่างเช่นผมจะ buy คู่ ยู แคด ก็มากด Sell หรือ Buy ครับ เวลาที่กดก็จะมีคำสั่งเด้งขึ้นมาว่าคู่เงินอะไร แล้วก็ lot size เท่าไหร่ เราจะทำการ sell หรือว่าทำการ buy สำหรับการตั้ง ที พี หรือว่า เอส แอล เราก็มากดตรง Protection Order ก็จะมีให้เราเลือกครับ ว่าเราจะ stop loss เท่าไหร่ หรือว่า ที พี เท่าไหร่ เราก็ติ๊กถูกไปครับตรงนี้ เราก็สามารถกดที่ราคาก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นจำนวน pip ก็ได้ครับ ตัวอย่างผมจะ stop สัก ห้าสิบ pip ก็ทำได้ หรือว่าเราจะ ที พี เท่าไหร่ จะใส่ราคา หรือว่าจะใส่เป็น pip ก็ได้ ตรงนี้ก็มีความยืดหยุ่นดีนะครับ ก็ลองไปกดเล่นดูได้ ทีนี้ผมจะทำการ buy ยู แคด ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตก็กด send order ไปครับ เมื่อเราเข้าออเดอร์ไปแล้ว ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนครับ ถ้าเราจะปิดออเดอร์เนี่ยก็มาที่ด้านล่าง แล้วก็มาที่กากบาทตรงนี้ครับสำหรับตรงนี้ก็สามารถแบ่งปิดหลอดได้ ถ้าเราจะปิดก็กดตรง close position นี้ครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือน ถ้าใครไม่เอาเสียงแจ้งเตือน ก็ให้มาคลิกที่ปุ่มเมนูตรงนี้ แล้วก็เอาปุ่ม Play Sound ตรงนี้ออกครับ แล้วลองมากดเข้าออเดอร์ดู Buy เสียงก็จะหายไป และเมื่อกดปิด ก็จะไม่มีเสียงมาให้กวนใจครับ ก็จะมีปุ่ม One Click Trading สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ก็จะคุ้นเคยกันดีครับ ก็จะมีปุ่มให้เรากดยอมรับ Accept แล้วก็ Confirm หลังจากนั้นผมจะทำการทดลอง Buy ยู แคด ตรงนี้ครับ จะเห็นว่า Order เนี่ยเข้ามาด้านล่างทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่ม Confirm ตรงนี้ถ้าใครอยากเร็วก็ติ๊กถูกเอาไว้ ส่วนใครที่กลัวที่จะกดพลาดเนี่ยก็ไม่ต้องกดครับ เมื่อกี้โปรแกรมก็จะมีโหลดเล็กน้อยนะครับ ก็จะไม่ได้มารวดเร็วแบบ เอ็ม ที โฟร์ เมื่อผมจะ buy ยู เจ ก็เข้ามาทันทีเลยครับ ถ้าใครกลัวกดผิดก็เอาปุ่มนี้ออก ต่อมาเราเห็นว่าตัวรายการที่เขามีให้เริ่มต้นเนี่ยมันเยอะมาก ทีนี้เราก็สามารถสร้างรายการใหม่ได้ครับ โดยกดที่ลูกศรเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก create your list เราก็ตั้งชื่อครับ อย่างถ้าเราจะเทรด Forex เราก็ตั้งชื่อว่า Forex หน้านี้ก็จะเป็นว่างเปล่า เราก็ต้อง add คู่เงินที่จะเทรดไปครับ อย่าง อี ยู อาร์ slash ยู เอส ดี แล้วก็คลิก คู่ อี ยู ก็จะขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาโหลดเล็กน้อยครับ ก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วครับ ถ้าใครเร็วก็จะขึ้นมาทันที ยู เอส ดี เจ พี วาย จี บี พี slash เจ พี วาย ก็จะเห็นว่าโปรแกรมมีการหน่วงเล็กน้อยครับ เดี๋ยวลองคู่ทองคำครับ เอ็กซ์ เอ ยู slash ยู เอส ดี ก็ไม่ขึ้น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี สำหรับคู่ทองคำไม่มี slash นะครับตรงนี้ เราก็ลองพิมพ์ชื่อแล้วดูว่าชื่อมันขึ้นยังไง เมื่อเราสร้างรายการมาแล้ว เราก็สามารถมากดตรงนี้ได้ครับ My list ก็จะมี list รายการที่เราสร้างไว้ ซึ่งรายการเนี่ยก็จะมีทั้งด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา ก็จะมีกราฟให้เราดูนะครับตรงนี้สำหรับตัวชาร์ตก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ TradingView เนี่ย ก็ไม่ต้องดูชาร์ตจากหน้านี้ก็ได้ เราก็ใช้โปรแกรมในการส่งคำสั่งอย่างเดียว ตรงนี้ถ้าเราไม่เอาก็สามารถกดปิดได้ครับ ก็กดกากบาทไป หรือรายการตรงนี้มันซ้ำแล้ว เราจะกดปิดก็ได้ หรือจะเอาด้านซ้ายออกก็ได้ ซึ่งในหน้าจอโปรแกรมเนี่ย เราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยครับ ว่าจะเอายังไง ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ ด้านล่างก็จะมี position ที่เราถืออยู่ ก็จะมีประวัติการเทรดให้เราดูด้วยสำหรับในรายการที่เขาขึ้นให้ดู ก็ค่อนข้างละเอียดทีเดียวครับสำหรับตัวรายการที่อยู่ทางด้านขวา เราก็สามารถปรับมุมมองนะครับ ว่าจะเอาอันเล็กหรือว่าเอาอันใหญ่ เมื่อมาดูด้านบนก็จะมีเมนูให้เราเลือกครับ อย่างเช่นตัวชาร์ตที่เราปิดไปเนี่ย แล้วเรามากดปุ่มชาร์ตตรงนี้ ก็จะมีชาร์ตขึ้นให้เราดูครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ ว่าเราจะเอารูปแบบไหนสำหรับหน้าจอชาร์ตเราก็สามารถแยกหน้าต่างได้ครับ หรือจะกดรวมมาที่ Windows หน้าเดิมก็ได้ ตรงนี้ถ้าเรากด Position ปิดไป แล้วก็คู่เทรดปิดไป เราก็มากด Position ตรงนี้กับตัว Watch List ก็จะมีขึ้นมาให้เราดูครับ ตรงนี้เราก็ปรับเปลี่ยนได้เลยตามใจชอบครับ หรือว่าจะเลือก list ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ตอนแรก ตรงนี้ก็ทำได้ครับ หรือจะย้ายมาอยู่ด้านบน ก็สามารถปรับแต่งได้ครับ จะเอา position มาอยู่ด้านซ้าย จะเอา list มาอยู่ด้านขวา ทีนี้ก็จะมีข้อสังเกตหนึ่งครับ เมื่อกี้ที่ผมทำการ buy ทองคำไปเนี่ย ดูตรงนี้นะครับ ผมจะลองทำการ buy ทองคำไป ซึ่งในหน้าโปรแกรมเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนขั้นต่ำก็คือหนึ่งหลอตสำหรับหนึ่งหลอตตรงนี้จะไม่เท่ากับโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าผมทำการ buy ที่ สองศูนย์ศูนย์สอง โดยที่ตั้ง profit ไว้ที่ สองศูนย์หนึ่งสอง จะเห็นว่าถ้าผม buy ที่หนึ่งหลอตจะได้กำไร สิบ ดอลลาร์ ซึ่งหนึ่งหลอตตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ และถ้าเราจะ buy ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้เราจะต้องใส่ สิบ และถ้าเราจะ buy หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หลอต เราจะต้องใส่ หนึ่งร้อย ก็สำหรับตัวทองคำในพอร์ตนี้เป็นพอร์ต demo นะครับ ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าในโบรกเกอร์เนี่ยจะใช้การคำนวณเหมือนกันหรือเปล่า เราก็ลองมาใส่เลขหนึ่งหลอตเราก็ใส่ profit ตรงนี้ดูครับ ก็ลองที่ระยะ สิบ เหรียญครับ ถ้าเราใส่ไปหนึ่งหลอตแล้วระยะ สิบ เหรียญเราได้กำไรที่ สิบ ดอลลาร์ ก็แปลว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ครับสำหรับในหน้าโปรแกรมก็จะมี Trading Journal ให้เราใช้ด้วยครับ อย่างเช่นเราเทรดอะไรไปบ้างเนี่ย ก็มี trade note ตรงนี้ครับ เราก็ใส่ไปครับ Buy เพราะกลัวตกรถ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเรากด Enter เนี่ยจะเลื่อนบรรทัด ส่วนถ้าเราจะตกลงให้กด Ctrl แล้วกด Enter ก็จะมีคอมเมนต์ขึ้นมา ในรายละเอียดตรงนี้ก็ลองไปเล่นดูครับ ก็สำหรับการใช้งานโปรแกรมหลักๆ เราก็เอาไว้ส่งคำสั่งอย่างเดียว ตามปกติเราก็จะดูกราฟจาก TradingView กันนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาลองใช้โปรแกรม DXtrade จาก FTMO กันครับ เริ่มแรกก็ login มาที่ dashboard เราก็เลือกที่ Client Area ก็จะมีตรงนี้ครับ Free Trial เราก็กด Try for Free ในตัวอย่างผมจะเลือกเป็น ยู เอส ดี พอร์ต หนึ่งแสน ก็จะมีโปรแกรมให้เราเลือกครับ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ DXtrade ตรงนี้ก็ติ๊กถูกไปครับ แล้วก็กดปุ่ม Start หลังจากนั้นเราก็จะได้ User แล้วก็ Password มาให้เราเข้า ในส่วนของตัวโปรแกรมเราสามารถกด Open จากในหน้าเว็บนี้ได้เลยครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บเราจะเห็นตรงนี้ครับ dxtrade dot ftmo dot com หลังจากที่เรา login เข้ามาก็จะเป็นพอร์ต FTMO ที่ขนาดพอร์ต หนึ่งแสน เหรียญสำหรับการใช้งานก็จะเหมือนกับในข้างต้นที่ได้พูดถึงไปแล้ว แต่จะมีข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ DXtrade หรือว่า DXtrade ของ FTMO เราจะไม่เจอปุ่มสลับบัญชี ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีหรือว่าไม่มีสำหรับใครที่มีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ ก็สำหรับการใช้งานโปรแกรม DXtrade ถ้าใครสนใจก็สามารถมาสมัคร แล้วก็ทดลองใช้ดูได้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ